วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องเม้าท์มอยวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาติดตามข่าวสารของอรอุมาสิทธิรักษ์กันนะครับ ซึ่งวันนี้อีกไม่กี่ชั่วโมงอรอุมาก็จะมีลงแข่งขันให้กับโคราชในการเล่นไทยแลนด์ลีกนะครับ ซึ่งล่าสุดก็มีข่าวออกมาเรียบร้อยแล้ว ได้รับการยืนยันเรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ก็คืออรอุมาจะได้มีการเซ็นสัญญาแล้วก็ได้มีการถูกซื้อตัวนะครับ ไปเล่นให้กับการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการหนึ่งของเวียดนามนะครับ ซึ่งนี่แหละครับเวียดนามก็คงจะติดใจอรอุมานะครับ เพราะว่าสามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ถือว่าเป็นนักกีฬาระดับโลกที่เอาไปเล่นก็สร้างสีสันเรตติ้งได้ดีงามสุดๆครับ ตั้งแต่ 22 พฤศจิกายนนี้นะครับ ซึ่งเวลาโปรแกรมในการแข่งขันดังนี้ครับ 22 พฤศจิกายน เวลา 2 ทุ่ม 23 พฤศจิกายน เวลา 3 ทุ่ม และ 24 พฤศจิกายน เวลา 3 ทุ่มครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันในระยะเวลาสั้นๆ หลายๆคนก็สงสัยนะครับว่าแล้วแบบนี้กับโคราชจะอะไรยังไงนะครับ อรอุมาก็น่าจะมีการพูดคุยตกลงกับโคราชแล้ว อาจจะมีการแวะไปแค่ไม่กี่วันนะครับ เพราะว่าโปรแกรมการแข่งขันนั้นมีแค่ 4 ทีมที่เข้าร่วมแข่งขันเท่านั้นเองครับ ก็คงจะมีการแวะไปเวียดนามแล้วก็กลับมาโคราชต่อนะครับ ก็สู้ๆนะครับแม่อรถือว่าดีงามสุดๆเลยครับ จับใจเวียดนามได้ดีจริงๆครับ